สัมพุทธัสะอิติสิทธิพุทธังสมาธิอิติสิทธิธรรมังสมาธิอิติสิทธิสังขังสมาธิอิติสิทธิสุตังสมาธิอิติสิทธิวินัยยังสมาธิอิติสิทธิอภิธรรมังสมาธิ อิติสิทธินโมพุทธายะสมาธิอิติสิทธิปารมิตาสมาธิอิติสิทธิมังรักขันตุสมาธิอิติสิทธิพุทธังสมาธิอิติสิทธิธรรมังสมาธิอิติสิทธิสังขังสมาธิ อิติสิทธิสุดตังสมาธิอิติสิทธิวินัยยังสมาธิอิติสิทธิอภพิธรรมังสมาธิอิติสิทธินโมพุทธายะสมาธิอิติสิทธิปารมิตาสมาธิอิติสิทธิมังรักขันตุสมาธิ อิติสิทธิพุทธังสมาธิอิติสิทธิธรรมังสมาธิอิติสิทธิสังขังสมาธิอิติสิทธิสุตัง